สวัสดีครับ พบกับรายการ a d d Channel อีกครั้งกับวันนี้ซีรีส์ Need for Speed The Run นะครับ ก็อ่ะกลับมาพบกันอีกครั้งใน stage ที่สาม <laughs> กับวันนี้เรามีแขกรับเชิญนะครับ ก็คือคุณท่านเนโกะท่านเนโกะขอเสียงหน่อย อืม ไม่พูดอะไรเลย ไม่เป็นไร เราจะเล่นต่อนะท่านเนโกะไม่พูดอะไรเลยนะอืมอ่ะ stage ที่สามครับ เราจะเราใกล้ถึงในลาสเวกัสแล้ว นี่อยู่ที่ Death Valley อ้าวอ่านผิดต้องเป็น Death Death Valley <laughs> ก็อืมเข้าใจแล้วถ้าจะพูดเบาขนาดนี้คงไม่ได้ยินกันละสิ ไม่เป็นไร เป็นปริศนาต่อไป ก็ อืมก็คุณเนโกะเขาเนี่ยก็เป็นผู้เชี่ยวชาญในเกมนี้นะครับ เขาเล่นเล่นจนเกือบจบแล้ว <laughs> แล้วก็ตอนนี้เขามาคือคอมคอมคอมต้องไป format ก็จบกันเกมจะจบแล้วเกมจะมาก็เลยจะมาแนะนำผมในเรื่องเส้นทางแล้วก็วิธีการขับในด่านแรกๆนะครับ อ่ะแจ็ครูป
Hammer down, Jack, or you won't make it to Vegas in the top one fifty.
โอเคได้ เลย
All Jack.
Yeah.
No casinos.
ก็คือเราต้องตอนนี้คือเราต้องไปถึงลาสเวกัสให้ได้ แล้วได้อันดับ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 สูงกว่าร้อยห้าสิบใช่ อ่ะเริ่มกันเลยอู้ได้สิบอันดับได้สิบอันดับเชียวมาไม่ใช่เรื่องยากว้าวออกข้างแหกไปแล้วมีพึ่งดิแซงไปอีกสองไม่ทางผมเยอะจังฟ้าเราจะไม่สนนะครับว่าเราจะแซงโดยการชนหรือแซงแบบแซง <coughs> แซงด้วยความเร็วแต่เราคือเราจะแซงอย่างเดียวไม่สนอะไรทั้งนั้นแล้วตอนนี้เฮ้ยอย่าอย่านะทางเส้นทางนี้เป็นของเราไอ้รถรถคล้ายๆเราเลยอะ บี เอ็ม เปอร์ บี เอ็ม เปอร์คุณน่ะ <laughs> บี เอ็ม มาเนี่ยชึบอ่าใช้ในตัดในการหนีหนีความเร็วในความความเร็วในตอนเริ่มนะครับ ก็คือตอนที่เราจะช้าเราต้องต้องหนี drifting bonus เฮ้ยขวางหน้าเหรอแกไประดับเอาก็ได้ อีกอันดับอีกหนึ่งอันดับอยู่ไหนเนี่ย ทางลัดเสร็จแล้ว อีกอันดับหนึ่งมันอยู่ไหนวะ ห้าวิ ห่างจากที่หนึ่งตอนนี้ห่างจากอันดับอันดับที่นั่นแหละอยู่ประมาณห้าวินะครับ สามวิแล้ว นะ ก็ถ้าเกิดผมคิดว่าถ้าเกิดมีท่านคุณท่านเนโกะมา มานั่งให้เป็นที่ปรึกษาในในทางการแข่งรถนะก็ ทำให้เราสามารถจบหนึ่งด่านได้โดยไม่มีการเฟล <laughs> ซึ่งมันเป็นประจำ ของการเล่นของผมอยู่แล้วก็คือต้องมีเฟล ไม่เป็นไรเราจบโดยไม่มีเฟลเพื่อ ความเร็วของ ซีรีส์นี้อยากจบมันเร็วๆมากอือหือ อ่ะ ครบแล้วครับ นี่แซงแซงก็แซงมาครบแล้วเฮ้ย พอแซงเราก็ชนเลยนะ เฮ้ยเชี่ย เชี่ย มาเส้นชัยนี่นะ ไม่ทันครับ เริ่มใหม่ ไม่บอกว่าจะไม่เฟลฟ้า โธ่ไอ้เนโก้ ไม่เป็นไร เมื่อกี้จะชัดว่าเราเอาหัวเข้าก่อนอะอะไรเนี่ย อืม ไม่เป็นไรเอาใหม่ไหนว่านาฬิกา ตอนนี้ก็ตัดสินใจแล้วว่าจะทำให้ในแต่ละแต่ละ part เราจะไม่ให้เกินสิบแปดนาทีนะครับเพื่อ <laughs> ไม่รู้ทำไมเหมือนกันแต่ก็ไม่อยากให้มันนานเกินไปเดี๋ยว จะเบื่อซะก่อนไม่มีคนดู นี่ไม่มีอยู่แล้ว no โอ้เมื่อกี้ไม่ชนนะ รถสวนอยู่ไหน ว่าตอนนี้ก็คือเราต้องพยายามหาที่หนึ่งหา คือหาคู่แข่งที่เราต้องแซงเป็นคู่แข่งถ้าจะไม่ผิดจะเป็นหนึ่งสองนะให้ได้เราจะได้แซงมันซะเลย ในสมาธิ ในโกะไม่พูดอะไรเลยเนี่ยมาเงียบๆ เงียบมาก อีที่หนึ่ง อีที่หนึ่ง ไอ้กดผิด ทำไงดีเนี่ย ไปนู่นแล้วอะ มาขึ้นฟ้าไปอีกหนึ่ง เหนื่อยเนี่ยเหนื่อยมาก เฮ้ยมัน อันดับนี้ห่างกันแค่สี่วินะก็ เมื่อกี้เงียบไปใช้สมาธิเลยอืมก็ เราไม่ควรจะเงียบนานนะเนี่ยเอ้ย ขอบคุณมาก อ้าว จบแบบไม่ reset รถที่หนึ่งหกสองไอ้หนึ่งหกสองมันจะกลายเป็นหนึ่งหกสองแทนแกแก แก เร็วมากใช่ไหม ไอ้ตูด มาแล้วมาแล้ว มาแล้ว ไม่ให้รอนานอยู่แล้ว เอ้ย แล้วก็ถ้าจะไม่ผิดก็โค้งนี้ก็จะเป็น โค้งนี้ก็จะจะถึงเส้นชัยเลย ก็ต้อง ใช้ในตัดเต็มที่ ใช้ให้หมด ใช้ให้หมด ใช้ให้หมดใช้ให้หมดใช้ใช้ให้หมดเร็ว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  เย้ แล้วก็จบไปแล้วครับกับด่านนี้ด่านแรกของ stage สาม ซึ่ง ต้องเล่นใหม่อีกรอบหนึ่งรอบหนึ่งว่า อืม ไม่เป็นไร สนุกมากตอนนี้ เลเวลสิบเอ็ด เย้ ได้อะไรใหม่บ้างหนอ อืม อืมรู้แล้วเลเวลสิบเอ็ดรู้แล้วรู้แล้ว Profile Background Unlock อืมยังไม่ยังไม่เคยปรับเลยตั้งแต่ได้มาไม่รู้มันทำยังไงปรับยังไง <coughs> ยังปรับไม่เป็นเลย ก็ อืม ไปที่ด่านต่อไปเลยแล้วกัน อยากรู้ว่าด่านต่อไปใช้เวลานานสักเท่าไหร่กันเชียวนะ อืม ใช้ reset ไปแล้วทั้งหมดเจ็ดครั้ง เดินทางมาแล้วสามร้อยเจ็ดสิบแปดกิโลเมตร ตำแหน่งเราก็เลยซานฟรานซิสโกมานิดนึงครับ ตอนนี้เรากำลังจะไปลาสเวกัสกัน ที่จุดนี้ ไม่เห็นนะสิ Dead Valley yeah Battle Through the Dust Storm อ๋อให้เราให้เราแข่งในในฝุ่นทราย ในฝุ่นวะเนี่ย เอ้ย อะไรวะ โทรมาตอนนี้นะเพิ่ง